ไม่มีสาวสาว trans คนไหนที่อยากจะแบบใช้คำนำหน้าว่านางเพื่อไปหลอกใครหรอกค่ะ
เขาก็ไม่อยากจะใช้ represent ตัวเองว่าเป็นนางหรือนางสาวหรือเป็นนาย ก็อยากเป็นคำกลางทางเพศ
คือในเมื่อเราไม่ได้ระบุเพศในการแต่งงานอยู่แล้วตั้งแต่ต้น มันก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องระบุ เพศในเคสอื่นๆอีก
สมรสเท่าเทียมผ่านแล้วนับถอยหลังที่ทุกเพศจะจดทะเบียนสมรสกันได้ แล้วชาวทรานส์หรือชาว LGBTQ เขาอยากจะใช้คำนำหน้าชื่อว่าอะไรกัน วันนี้แป้งพาไปสัมภาษณ์ค่ะ
คำนำหน้าชื่อเขาควรจะเลือกได้ว่าเขาจะใช้คำนำหน้าอะไรก็ได้นะคะ
เราทุกคนควรได้เลือก ถ้าเราเลือกแล้วไม่ไปกระทบสิทธิ์ใคร เราควรได้เลือก
คำนำหน้าก็สำคัญนะครับ เพราะว่าอย่างตัวบันนี่เองเป็นนางโชว์มาก่อน แล้วรุ่นพี่ที่เป็น transgender หลายท่านเนี่ยต้องเดินทางไปต่างประเทศเวลาออก track กัน เราจะสังเกตเลยว่าจะมีปัญหามาก เราจะมีปัญหากันมากแต่การที่แบบว่าสภาพเพศสภาพของเราเป็นผู้หญิง แต่ว่าคำนำหน้าเราเป็นนาย
จริงๆ มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนนะคะที่จะเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆ ถ้าเกิดสมมติในมองในภูมิกับภาคของภาคประชาชนเนี่ยก็เรียกนางสาวหรือแค่นาย แต่มันจะมีคำว่าคือ X ที่มันไม่มีใครอยากประสงค์ที่อยากจะใช้คำนำหน้านามด้วยค่ะ
ส่วนตัวคิดว่าการที่จะ transition ไปเป็นเพศที่ต้องการเนี่ยมันใช้พลังงาน energy อะไรต่างๆ รวมถึงจิตใจของตัวเองต้องแข็งแกร่งมากดังนั้นคืออยากให้เขาได้มีสิทธิ์ใช้คำนำหน้าที่เขาต้องการ เพื่อที่เขาจะได้อธิบายอัตลักษณ์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะใช้คำนำหน้าอะไรก็ได้ตามที่ตัวเองอยากกำหนด
อยากใช้ก็ใช้ ไม่อยากใช้ก็น่าจะมีสิทธิ์ที่ไม่อยากใช้อ่ะไม่ต้อง
คือได้เลือกใช่
address อะไรเรียกชื่ออย่างเดียวพอจบ ไม่ต้อง address ว่าคุณเป็น
สัพพัญญู
ใช่ไม่ต้องมานายนางนางสาวหรือคำอะไรอื่น
อภิวัต ครับ
ๆ ที่มา definite ตัวเองอย่างนั้นอะ
เราพอใจกับการที่เรานำหน้านาย เพราะว่าเพศสภาพในการใช้ชีวิตทั่วไปของเราเนี่ยมันเป็นนาย position กับ expression ของมนุษย์มันต่างกันอยู่แล้ว เรา position ของเราก็คือเป็นลูกชายของที่บ้าน แต่ว่า expression ในการสื่อสารอารมณ์ของเราเราก็เป็น queer คนหนึ่งแล้วก็เป็น drag คนหนึ่ง
จริงๆเราไม่อยากจะมีคำนำหน้าชื่อเพราะว่าจริงๆการระบุตัวตนมันมีมากกว่าคำนำหน้าชื่อไปแล้วเนาะแล้วก็ระบุเพศก็เหมือนกันว่ามัน ไปกว้างกว่าให้ต้องระบุแค่หญิงกับชายแล้วมันเป็นโลกของความเป็น queer ความเป็น non binary แล้วก็ทุกคนมีเจตจำนงของตัวเองได้ค่ะ
ก็ไม่อยากให้มีชื่อ อยากให้เรียกแบบคุณเป็นอะไรไปเลยดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าชายจริงหญิงแท้บางคนเขาก็ยังคงต้องการ ซึ่งอันนี้เราก็เข้าใจและเคารพในสิทธิ์ของเขา แต่สำหรับเราเรียกคุณก็ได้